สิพามาเก็บ เขาเอิ้นผักหยังนะเออปิ
ผักขี้ขม
ผักขี้ขม เอาไปแกงบ่
งาม
แกงใส่กบบ่ กบใส่ปลาเนาะ
ขมเลย
บ่เอาอันนี้เอาเสอะเสอะ
มันน้อย
อีคมเลยนี่บ่มีมีดเนาะโอ้ยนั่งก็เด้อผู้ขานี่
เอาเลยค่ะ
อีขมเลยนี่แหละ
ขมขม
ยังบ่ทันไง
เอาไปแกงค่ะ
แซ่บอะบ่นี้
แกงใส่หอยจูบก็แซ่บนะหั่นส้มหั่น
นี่ก็แม่นคมนี่ ส้มนี่
เออ
คนละอย่างบ่
ส้มบ่แซ่บ
ไม่ขม ที่ขม เก็บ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 
จักน้อยพุ่น เอามาเสียไปขายแล้วมันเจอเนาะ
มีส้มตัวนี้ ปนกัน
น้อยอยู่ฮะ
เอ้าคือกันเลยเนาะ อีขมกับอีส้ม
อีคมมันอยากดำดำ
แกงใส่ปลา
อีหยังดำอันนี้
โอ้ยเปลี่ยนถุงมือก่อน ถิ่มบ้าถุงมือนะฮะ
กินเลย
แม่น
จ้ะ
ใครบ่จักมาเหยียบ
ดูควายก็อย่างนี้
มันน้อยอยู่จักหน่อยพุ่น
แต่มันเฒ่าว่ามันเฒ่า
โอ้โห เพราะมันเป็นหมากอยู่เราจนมัดจุกตัวข่อยปีนั้นไปเก็บขายเนาะบอม มัดจุก
อ๋อที่มันคือหมางจีฮะ แม่นบ่
เอาเจ้าบ่เอาบ่ ก็ให้ข่อยเฮ็ดหยัง
ให้อาทิตย์พุ่นนะ
ให้ค่อยนี่มะ
บ่ค่อยมากข่อยให้อยากนั่งเซาเมื่อยซื่อๆนี่ เก็บเก็บเก็บ
แกงใส่ปลา
แกงใส่หอยจูบก็แซ่บได้หอมผัก
ปลาข้อ
มีบ่ให้จูบ
อีขม เอาจูบหมดแล้วขายหมดแล้ว
ตลาดนี่
ตลาด
เอาไว้ไปซ่อนมื้ออื่นก่อนนะ
บ่ค่อยมีเด้อ
ใส่ตู้เย็นไว้
ไปเอาเด้อหอยสลีนี่ให้อีปูขึ้นไปให้
จากมันอายุก็เจ้าอยู่พุ่นเลยบ่อยาก
ต้ม
มานะ
เออย่ามัน <laughs> มันอายุเออพาแม่บอกบอมรับผิดชอบชีวิตข่อยเลย
โอ้ยข่อยฟันดีอยู่
อันนี้นะฮะที่ซื้อเลขนะ
ฟันมีแต่เลือดอีปู
ฮะ
เลือดอาบอยู่
คืออายุมันบ่ซะ
มันสิได้เงินค่าดองหั่นน่ะ
ย่านอยู่
ห้าวขนาดกบทิพวรรณ
กบน้อย กบน้อยติงเขียด
เออ กบเขาใหญ่บ่เห็นเขาปาก
ถ้ากบใส่สิไอ้ปีสิบ่เว้าดอก
อ้าวอ้าวเนาะ
เอวเอวเอว สีแดงขนาดเนาะ
อ้ายบ่มีถุงบ่
บ่
ทุ่งกระทิมหมดอยู่เด้อ
มองปุ้นอีกเนาะขี้คมเนาะ
มองอีคมมองฮะ มองคลองฮะ
น้ำแห้งมาแล้วเขามาหาเขียดเขาจึงเอาอีก
แกงใส่ปลาคอใหญ่ เพิกเลยละปุง
มืออาชีพเลยแล้ว
เนาะ
เรามักละเอียดอ่อน
แล้วเป็นคนละเอียดอ่อนล่ะ
เราเป็นแบบนี้ได้เรามักแบบนี้เรา แบบนี้แหละเราถนัด เป็นแนวเราบถนัดทำสีหน้าเราสีบ่งบอกเลยว่าเราไม่ชอบ
จะได้ฮิจะได้หุยจะได้คัดเลยแต่ไม่ไป ตอดอซัวมาต่อสิ่งเสิร์ตจิมีกี่เนาะ ละเงินละเงิน ซ่อนทางไหนจะมีอันนั้น มีหอย
แต่กี่กอย
เมื่อวานนี่เขาไปอ้างนะจ๊ะ มาต้มถุงนึงละ
ได้อยู่บ่
ได้ยังได้หอยบ่
โอ้แม่มันนี่บัลเลยทำมาเอาแม่แต่เอ้ย
อันนั้นเลย
เสียมาขาย จุกเนาะนี่อาทิตย์หนึ่งนี่
แม่ตับเต่าได้มีอยู่ฮะ
เต้าก็เห็นอยู่ได้
เออแล้วได้จะถุง
ได้จากหอบ่วะ
บ่ได้ แกะเอา แกะใส่มก
แมงดาเด้
แมงดาเขาได้4ตัวเมื่อวานนี้อีเมได้6มัน
ขาย
เหยียบตัวมือเหยียบ
ขายโตเท่าไหร่ 20 บาทฮะ
คู่ละ20 บาท
อืม
มันเหยียบถอยหลังหันอาทิตย์มันมีแห้งตัวมดแห้ง ตักเอาข่อยหันตักเอาน้ำมัน ก็จะกองหญ้ามาให้ มี4ตัว เอาไว้ให้มันใหญ่บัดนี้
อีอันนี้ละก้านมัน แดงๆนี่บ่
อันนี้อีขม
อาคมมันนี่
อีนั่นเลยแกะก้านขาว
อันนั้น อีส้ม
คมมันบ่หืนนะ
รสชาติเด้มันขมบ่
เออมันก็ขม
มันคมน้อยๆมันแล้วแต่แบบนึงหันก็คมแห้งนะ
อันนี้แม่นอันที่อยู่ในคู่มันหั่นอยู่บ่นี่บ่
ใบ ใบน้อยๆสั้นๆหั่นแหละบ่คมแห้ง
อยู่ในคู่มันหันบัตรจี้ใด
มันใบยาวๆหั่นแหละ
ฮะ
คมแห้ง
อันนี้คนกินดีอยู่นะนี่เลย
อันนี้ฮิตได้นี่ได้ฮิตฮิตนี่
อันนี้ได้อันนี้ได้ขายดีได้
อืม
อีคมนี่ได้
อันนี้เป็นผักไฮโซนะจ๊ะ
อ๋ออันนั้นผักยีเนาะ
อีส้ม
เสียบไปขายตลาดมันก็ขายดีเด้อ
ขายดีแล้วเบิ่งนี่ได้บ่ 5 บาท
แต่บ่มี อีส้มมันอ่อนแบบนี้ บ่เป็นหยัง
มันเท่าแล้วมันจะหึ่นเนาะ
เอาแล้วมันฟาดมันตรงได้มั้ย
มันหึ่นลิ้นนะ
ต้องมีมีดเนาะ
มีดปาดจุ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 จิ้มจุจิ้มจุไป
ปั้นโบ๊ะเลยเอ่ยว่าเนาะ เยี่ยมค่อยได้สิ
ของป้าแป๋วฮะ
นี่ของข่อยอยู่นี่
เอาเจ้าของคอยอันนี้พี่นาง
บ่แม่น
นั่นแหละคือกันหน่อยคักแท้
มันก็น่าค่อยกัน
ฮะ ก็น้อยค่อยตัวหัน
มันอันเดโอถึง
สมัดฟางเอ้าใส่ฟาง ฟางหนู
ทำงานที่ตามวงเตะเนาะ
เนี่ยเราดูหันดูเอา ห่อ
นี่ค่ะ ผักอี
ขม
อีขม ไปทำเมนูอะไรคะ
แกงใส่หอยขม
แกงใส่หอยขมใส่ ปลาข้อก็ได้จ้ะ
ใส่ปลา
มันมีตรงใส่ กับบ้านเรา
หอมตำบักลาย ห่อดิเจียนะ
เฮ็ดอะไรเนี่ย
อ่อนค่ะก่อนนี้
มื้อนี้ได้ทั้งเขียดทั้ง กบทั้งกระปู ได้ผักพร้อมบ่มีหอตรงใส่จ้ะ ขออนุญาตไปก่อนได้จ้ะเด้อบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ